สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากินนึ่งปลาเด้อจ้ะ แต่ว่าไก่นึ่งเฮ็ดเป็นเมี่ยงเอา เบิ่งฮ้อนทุยๆ อยู่พี่น้อง หิวข้าวแฮง <laughs> มื้อใดก็หิวแต่ข้าว ลองพอจักบาทกัน <coughs> กินเมี่ยง นึ่งเอาพี่น้อง เพราะว่าปลา มันจ้ะ เดี๋ยวไก่ปลาให้มัน นึ่งแล้วใหม่ๆ จับบ่ได้พี่น้อง ฮ้อน ออกจากเตาใหม่ๆ เลยจ้ะ นะ จับแล้วสิลวกมือ <laughs> ผักห่อพี่น้อง ห่อแต่อันนี้ บ่ได้เฮ็ดเส้น ปาด ไก่ลืมเส้นพี่น้องเอ้ย ไก่ก็สิบ่ได้กินตั้งแต่อันปลากับผักนี่แต่ บ่แม่นหยังเลยจ้ะ เพราะว่าอันไก่ไปเก็บเห็ดจ้ะ แซ่บ มาแล้วบัดนี้จ้ะพี่น้อง เส้น ถ้าบ่มีเส้นมันบ่คักเลยพี่น้อง ไก่ไปอันลวกเส้นมาแล้ว เส้นหมี่ ถ้าสิลวกขนมจีนก็คือสิโดนโพด จั่งใดจั่งลืม ไปเก็บเห็ด หิวข้าว นี่ เส้นลงไป โอ้ย อยากหัวเจ้าของ น้ำจิ้มเข้มข้นๆ จ้ะ นึ่งปลา ปลานิลน่ะ ต้องนึ่งเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปลามาจากไอ้เมืองไทย แล้วมันนี่มันบ่มีเกล็ด ถ้าเฮาย่างมันจะแห้ง ถ้าย่างมันจะเป็นแห้งเนาะจ้ะ ถ้าปลามีเกล็ดแบบสดๆ คือบ้านเฮาเนาะ มันก็เอาเกลือโอบแล้วก็ย่างเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นปลาที่แบบแช่แข็ง เนื้อฉ่ำๆ พี่น้อง ขนาดไปลวกเส้นยังบ่ทันได้เซาฮ้อนอยู่ ไปลวกเส้นกลับมายังบ่ทันได้เซาฮ้อน <laughs> น้ำจิ้มราด น้ำจิ้มคักขนาด น้ำจิ้มถั่ว คำใหญ่ๆ คำตาสวด ไปเก็บเห็ดก็บ่ได้ดอก เห็ดบ่ทันได้ขึ้น ทางอื่นก็อาจจะขึ้นแล้ว แต่ว่าทางบ้านไก่ ทางไอ้ภาคใต้บ่ทันได้ขึ้นพี่น้อง แครอทจากสวน กรอบๆ แซ่บ เย็นแล้วก็เอามือลุยเลยบัดนี้ <laughs> ค่ะ ถ้าจะลวกขนมเส้นก็สิโดนโพด นี่ล่ะ คำใหญ่ๆ น้ำจิ้ม ราด เข้มข้นขนาด คำตาสวดอีก หนังเราแบบว่าติดมือ พี่น้อง จังซี่ล่ะกิน <laughs> กินแนวคำใหญ่ นี่ เอาก้างออกเลย ได้เห็ดอันมันปูมาประมาณ 10 กว่าดอกนี่แหละ ใบใหญ่แท้ เห็ดไอ้เผิ้งหวานบ่ทันได้ขึ้น รอเบิ่งเดือนหน้า ปกติไก่ก็สิไปหาเก็บพุ้นเด้อพี่น้อง เดือนหน้า ช่วงปลายเดือนหน้าค่ะ เพราะทางนี้ขึ้นช้า บางหม่องเพิ่นก็ขึ้นเร็ว โอ้ย ปลา <coughs> เนื้อปลาฉ่ำๆ เส้น <laughs> เส้นบ่ได้ตัด ลวกแล้วเอามาเลย น้ำจิ้มราดลงไป น้ำจิ้มจ้าบขนาดพี่น้องเอ้ย ตำเอา กรอบๆ แครอทจากสวน กรอบมาก บ่แม่นสวนแม่ไก่ดอกจ้ะ สวนผู้อื่น <laughs> ไก่มักมากเลยนะ วิตามินหลายพี่น้อง วิตามินซี <laughs> แม่นบ่บัว มันตาอ่อนแล้วบอก กินแซ่บกินนัว <laughs> คนสิจ่อยไปหนา โดนแล้วคลิปนี้กะแค่นี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวนี่ไก่ก็สิกินต่อให้หมด จักโบกก่อน น้ำสไปร์เด้อพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ <laughs> สไปร์นี่ลุกขึ้นนี่ หัวด่วนทั่ว